นี่ อิหยังล่ะ มันคือเป็นจั่งซี้ นี่ มึงเด้อบาดเนี่ย อิหยังน้อบาดเนี่ย พูดล่ะ เอา มึง มึง มึง
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เดี๋ยวนี้เป็นจังเป็นบ่เหงา มันเป็นหยังกันแน่
แม่น อยู่น้ำออกจากสาเบิดนะ พูดล่ะ พูดล่ะ มันขึ้นน่ะ พูดล่ะ
โอ้ เป็นซั่น
พูดล่ะ
มันว่าลมก็สิลมผู้ดกเนาะ
บ่ มันบ่แม่นลม มันดังบักแฮงเลยบ่
เออ
พูดน่ะ
ยังว่านี่นะ ก็มองนะเปียงมาน้ำบกออกเบิดแล้วนะ ไหลเบิดนะ
เนี่ย อยู่ซื่อเนี่ย
ตีขึ้นมาบักแฮงเลยนะ มันเป็นหยังแต่เด้
พูดล่ะ
เออ
บ่ ตีบักแฮง เสียงดังบักแฮง
เลย มันหล่นคู่มาเพีย
พูดล่ะ มันหล่นคู่ออกไปพูดให้เป็นหน่อยเด้อ มันหันมา
พูดล่ะ บ่ทันเซาเด้เนี่ย
บกลงเป็นแขนแล้วเนาะ มันบกเป็นแขนแล้วเด้พูดน่ะ
เสียงดังบักแฮงเลย มาหันก็ค่อยตกใจว่ามันเสียงบินตก
ว่าลมหัวกุด
หัวกุดหรือหยังบานะ มาเบิ่งน้ำอยู่สายจังได๋ยัง พูดน่ะ มันขึ้นไปฮอดพูดน่ะน้ำอ่ะ บ่ ลมหัวกุดมันคือเป็นแนวนี้ มันเป็น
พูดล่ะ ทางพูดยังบ่ลงอยู่มานี่ลง อ่ะ ขึ้นหน่อยเหรอ
ดังแฮงหลาย ควายตื่น ก่อนลงล่ะ เพราะว่ามันหันดังบักแฮง
บอกเลยว่านี่มันหล่น
เนี่ยน่ะ
หล่นคู่มาเลยพูดล่ะ ยังหนีไม่เอา
คันหวนบ่หล่นคู่ดอก
แปลกเด้ มันเป็นแนวใดเอา
พูดล่ะ ยังบ่เซาอยู่พูดล่ะ
เสียงดังบ่แม่นดังอยู่นี่ ว่าแม่นลมหัวกุด ว่าแม่นเสียงดังอยู่พุ้น เดี๋ยวไปหาลมหัวมี น้ำโป่งขึ้นพุ้นเบิด ไหลลงพี้เบิด มันเป็นหยังนอนี่
แต่ว่าโยกบ่เซาเลยเพีย
แม่นเนี่ย มันโยกอยู่เนี่ย เบิ่ง เบิ่งทางซ้ายผัว เบิ่งอันนั้นเนี่ย เสียงพูดอ่ะ มันยังโยกอยู่แม่ลุงดาวพูดนะ พูดนะ
ว่า
โอ้ย บ่เคยพ้อ
จักโค้ขึ้นมาเปียงกันว่าพญานาคเลย
เออ มันพญานาคกะโป้มา มาเสียงมันเป็นแนวใด ล้นเบิดแล้วเนาะ มันดังแบบนี้
อยู่ทางนั้นยังบ่เซาอยู่เหรอ
เสียงเต็มบวกนี่นะ โอ้ แปลกแล้วเนาะ บ่เคยเห็นนะเสียเว้ย เป็นหยังนอน เขานักหยังเขาสิมาเฮ็ด มัดมาพิสูจน์ได้เนี่ยเอา คลื่นนี่หยังคือสิคลื่น
ว่าไปเลย
บ่ ดังแฮงมาหันตกใจว่าแม่นอันนั้น
บ่พอสิก่อคลื่นได้ดอกวะ
บ่ล้ม บ่ล้ม อันว่าแม่นลมหัวกูดนะ เสียงดังนะ ว่าแม่นมาตะพูนได้เด่น ว่ามันกกอันไม้อยู่อันห้วยพูนได้เด่น
น้ำ
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้จะได้ยังน้ำล้นไปพุ่น บัดมัน แล้วจะได้ยังล้น มึงให้เพียงจอยเต็มบวกนะ
น้ำบักอยู่บักเลิกกันนะ มันล้นสาซะเด่น
บอกขั้นมา เป็นคลื่นก็เป็นคลื่นมา แล้วก็นี่ดัง